ทำได้ เรื่องร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พูดได้ จะมีความยากของการที่จะทำอะไร
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาละดังนั้นตอนนี้ก็ช่วงนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธี แล้วก็พวกเราที่ ทำบุญมุทิตาสักการะก็ทำกับท่านอาจารย์โดยทั่วถึงนะโดยร่วมกันคณะสายบุญนะโมพวกเรา โอกาสนี้ ขอเชิญ ตัวแทนพวกเราจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบขอบตัวอนันตา ราชเสมานาเกเต สมันตาสตโย จนะสตสหสานิปัจเจกพุทธาจารปริเกเต ราคันตุสุราคันตุอิมาสมิงมองกรจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันน้อมรอบรอบขอบตัวอนันตา ราชเสมา เตสมันตาสตโยจนะ สังฆาจารปริเกเต ราคันตุสุราคันตุ ของเรายอดเท่าไหร่แล้ว หมดดำ ดูจะได้ร่วมสร้างศาลากับท่านอาจารย์ ฮะ สมัย สมัยประวัติของพระอินทร์เนี่ยเกิดเป็นมัคคมานพเนี่ยมีภรรยาคนหนึ่งชื่อว่านางสุธรรมา สุธรรมานี่สร้างศาลา โดยเป็นเจ้าภาพช่อฟ้า พอ นางสิ้นชีวิตแล้วขึ้นไปเกิดเป็นนางเทพธิดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็มีศาลาปรากฏเกิดขึ้นชื่อว่าศาลาสุธรรมาธรรมสภา โดยบุญอานิสงส์ที่ได้ อุเรสาภกุณากโรหะทเยมิอนุโรโทสาริปุตโตจะทากิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมกัลลาโน มาเกทากิเนสวะ หังอาสงอานันทราหุลาคัสโพจะมหา นาม